ถ่ายทอดทาง YouTube แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นะนะ นี่ ก็เป็น เมื่อคืนงมอยู่ตั้งนานกลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือ เอ่อ กลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือ เอ่อ จัดรายการนะคะ รายการแล้วก็มีอาจจะแบบ ใส่เพลงไปได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในมือถือเนี่ยมันไลฟ์สด YouTube แล้วก็ เอ่อ มันจะมีแบบ ในในคอมพิวเตอร์ เมื่อคืนนี้ลองดูในคอมพิวเตอร์มันดู ดูยุ่งๆยังไงไม่รู้เนาะ จริงๆเรามีช่องของเราอยู่แล้วไง เพียงแต่ว่าเรามา ไลฟ์สดเอาเท่านั้นเอง มันก็ดังนั้น ขั้นตอนในการถ่ายทอด สดในมือถือผ่าน YouTube ก็จะง่ายกว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่จริงๆในคอมพิวเตอร์ก็มีแล้ว เมื่อคืนนี้น่าจะยืนยันที่อีเมลจะน่าจะ work กว่านะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ลองไปดูวิธีการแล้วก็ ศัพท์บางตัวเราไม่เข้าใจ เขาบอกว่าต้องเข้าระบบอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองอีกรอบหนึ่งตอน ตอนบ่ายก็แล้วกัน ถ้าว่าง ถ้าไม่ว่างก็เป็นค่ำๆลองใหม่นะ เมื่อคืนนี้ก็นอนรู้สึกจะตีสี่ตีห้าเนาะ ตอนเช้า นอนไปไม่กี่ชั่วโมงก็ตื่นมาทำอาหารเช้าไป รอเลยลอง มานึกถึงเรื่องการทำ YouTube ต่อ อะไรที่มันยังคาคาใจอยู่ยังทำไม่ได้ก็ลองมาฝึกดูนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็ สามารถ แจ้งมาทางหน้า Facebook ได้หรือว่า เข้ามาคุยกันทางหน้า YouTube ไหม ทางสถานี Rak108channel นะคะ ก็มา ชื่อสถานี Rak108channel หรือเปล่า <laughs> จำชื่อสถานีตัวเองไม่ได้ซะละ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามา ยืนยันกันอีกทีว่า เราจะทำระบบ YouTube ผ่าน หน้าจอคอมพิวเตอร์ ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวก็จะลองดูแล้วก็ ถ้าผ่านทาง YouTube ทางมือถือได้ง่ายขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ต้อง เอ่อ สามารถที่จะ ไปทำ อะไรนะ เขาเรียกว่าถ่ายทำอะไร ที่ ที่ ในครัวทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ หรือออกไปทำสวนหน้าบ้าน เพราะ Facebook เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยคือหมายว่าเราก็เก็บไว้ที่ YouTube เราเลย แล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องโหลดไป อย่างที่ Facebook เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเซฟ โหลด แล้วก็เอาไป แดบใส่ที่ YouTube อีกที ก็เก็บเอาไว้นะ ถ้าถ่ายทอดที่ YouTube แล้วก็มันก็จะอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวก็ลองดูเนาะ เพราะว่า จริงๆอยากจะจัดรายการทาง YouTube แล้วก็เปิดเพลงไปด้วย พูดคุยไปด้วย แต่ว่ามันไม่น่าจะ ถ้าอาจจะแบบจัดได้ แต่เพลงเนี่ยมันอาจจะถูกดูดเสียงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่ถ้าสมมติว่าเราถ่ายทอดสดไปแล้ว แล้วเราบอกว่าเนี่ยเป็นการเซฟเก็บไว้เป็นส่วนตัว มันน่าจะอยู่ได้มากกว่า เพราะเราไม่ได้หารายได้อะไรการจัดรายการ แต่ต้องการที่จะ เอ่อ พูดคุยกัน แล้วก็มีเปิดเพลงให้ฟังจัดรายการวิทยุผ่าน YouTube แบบ ที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับ เอ่อ ระบบอื่นอีกนะฮะ เพราะว่ามันผ่านได้หมด ใครมากดดูก็ได้ แต่เพลงเนี่ยอาจจะแบบเจอเพลงในลิขสิทธิ์แล้วก็เปิดไม่ได้ เสียงคือเปิดจัดสดๆเนี่ย คุณต้องมาฟังสดๆ แล้วก็พอเซฟไว้เนี่ย เสียงมันจะถูกดูดเงียบไปอะไรประมาณนี้ ก็จะลองทำแบบนั้นดูว่าถ้าเราจัดรายการแล้วเปิดเพลงไว้ด้วย เพราะว่าต้องจัดที่คอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะได้ เอ่อ พูดเสร็จแล้วก็เปิดเพลงสักเพลงสองเพลงแล้วก็คุยกันใหม่นะคะ คนมันชอบในเรื่องของการสื่อสารก็จะสนุกกับงานพวกนี้ ก็อย่าว่ากัน แต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่ได้เป็นนักดื่มนักเที่ยวอะไร แต่เราชอบในเรื่องของการ เอ่อ เรียนรู้เรื่องของการทำสื่ออะไรแบบเนี้ย ก็ ก็น่าจะเป็นจริตของแต่ละคนที่ชอบ บางคนก็ชอบไปงานสังสรรค์อะไร ไปงานบุญงานอะไรเงี้ย เราไม่มีโอกาส เราก็ใช้ความสุขของเราที่เราสามารถทำได้ เพื่อที่จะให้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะ ทุกคนก็มีความสามารถแตกต่างออกไปนะคะ ก็อย่าไป อย่ามาคิดไม่ดีกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ ที่เราควรจะพูดคุย แล้วก็มาติดตาม YouTube เยอะๆนะคะ มาติดตาม YouTube เยอะๆ เขาบอกว่าถ้ามีคนติดตามเกิน ห้าสิบ คนเนี่ย มันก็สามารถถ่ายทอดได้เลยอะไรเงี้ย ของเรามันมีเยอะอยู่แล้วเนาะ ติดตามเยอะ เยอะมากเลยหลักร้อยเอง <laughs> แต่ว่าถ้ามีคนมารู้จักมากขึ้นก็น่าจะดีนะคะ น่ามีคนทักทายมาด้วยนะคะ นี่นะคะ เอ่อ ชื่อ ชื่อไม่น่าใช่ <laughs> ชื่อตื่นเต้นระทึกใจเหลือเกินนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนในวงการ YouTube นะคะ YouTube ก็ลองพูดคุยกันผ่านรายการดู ตอนนี้เราไลฟ์สดกันไปประมาณ หก นาที กับ สิบ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักดูตรงนี้ว่าผลงานออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ เอาแล้วทีนี้เราจะปิดยังไงทีนี้ มันไม่เหมือน Facebook Live นะ มันจะมีคำว่าเสร็จสิ้นให้ขึ้นมาใช่ป่ะ อันเนี้ยมันจะเสร็จสิ้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า เขาเสร็จสิ้นตรงไหนยังไงบ้าง อันนี้มันขึ้นอะไร อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็มีแบบข้อความขึ้นมาด้วยด้วยนะคะ สมมติว่ามีใครอยากจะ ขึ้นรายการนี่ <laughs> มีคนกดไลค์แล้วก็มีคนชมหนึ่งคน ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ เราก็ อยากจะจัดรายการเนาะ มีรายการเครือข่ายเพลงรัก อยากจะรื้อฟื้นรายการเพลงเก่าๆ เพลงไทยเก่าๆมาให้ฟัง มีเพลงลูกกรุงเก่า เพลงสตริงเก่าอะไรแบบนี้นะ ใครที่ชื่นชอบเป็นคนวัย วัยดึกดำบรรพ์ <laughs> วัยเจดีอะไรเงี้ย ก็มาพบกันได้นะคะ ดีเจไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นเจดีซะแล้ว แล้วก็จะมีรายการ Music Tonight นะคะ Music Tonight ก็คือเพลงสากล ในค่ำคืน หรือว่าจะเป็น เอ่อ รายการอะไรที่ ที่เราตั้งชื่อไว้สมัยก่อนเนี่ย จัดหลายรายการมาก เพลงลูกทุ่งออนทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเยอะมากเลย พยายามจะไปคุย เอ่อ เสียงไตเติ้ลนั้นมา เพื่อที่จะได้ ทำให้เรานั้นได้กลับไปอยู่ย้อนยุคเจาะเวลาหาอดีต ในบรรยากาศที่เคยเป็นนักจัดรายการ ตอนนี้เนี่ย มันมีโลกโซเชียลแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถกลับ สู่ สิ่งที่เราชอบได้ แต่ก่อนนี้ใครจะเป็นสื่อเนี่ยต้องไปสอบเป็นผู้ประกาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราเนี่ยเกือบจะได้ไปสอบเป็นได้ใบผู้ประกาศละที่กรมประชาสัมพันธ์ แต่เผอิญว่าเราเสียสละให้คนในในสถานีเนี่ยไปก่อน แล้วเราก็คนสุดท้ายทั้งที่เราเป็นคน ติดต่อแล้วก็บอกว่า ให้ ขอสามที่นั่งสามคน ขอสิทธิ์สามคน สมัยนั้น คุณจักรภพเป็นเป็นผู้ดูแลเรื่อง เอ่อกรมประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้จักกับ เลขาของคุณจักรภพก็เลยขอเป็นสามที่นั่ง พอ ไปสมัครไปสอบแล้วสองคน เราเป็นคนที่สามพอดีมันมีเหตุอะไรไม่รู้จะไม่ได้ ก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็เสียดาย อ้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ ให้ลูกของเจ้าของสถานี ไปแทน สามสิทธิ์นั้นเราก็เลยไม่ได้ ก็เลยเป็นสิทธิ์ของลูกชาย เจ้าของสถานี แต่เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ไม่สามารถทำงาน เอ่อ หรือสอบตรงนั้นผ่าน ก็เสียสิทธิ์ไปฟรีๆ แต่ว่าถ้าเราไปเนี่ย เราคาดว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอที่เราจะรับผิดชอบ แล้วก็ต้องเข้า เข้าชั่วโมงให้เขาครบอะนะคะ ไปอบรมครบชั่วโมง แล้วก็เขาก็จะมีการเทส การอ่าน การอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะ จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้อง ดีหรือชนะหรือเออสอบผ่าน แต่อยากไป คือเป็นคนไม่ชอบแข่งขันไง ดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่าภาคการแข่งขันในสังคมที่เขาแบบอยากได้อยากมีกันน่ะ มัน มันเป็นยังไง ก็เลย ความที่เราชอบแล้วเราคิดว่าการที่เรามีประกาศนียบัตรตัวนั้นเป็นวุฒิบัตรผ่านงานด้านสื่อมาเนี่ย มันจะเป็นใบเบิกทางที่ทำให้เรานั้นสามารถเข้าไปทำงานในสถานีหลักได้ ในอนาคตตอนนั้นทำวิทยุชุมชนอยู่นะคะ ทีนี้พอตอนหลังก็ไปทำรายการที่เสียงสามยอด ก็ไปร่วมรายการกับคุณพรสรายการอะไรเนาะ ชื่อรายการอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ ชื่อรายการอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ก็ไปจัดอยู่พักหนึ่งเป็นปีเหมือนกัน ก็เดินทางไปทุกๆสองทุ่มเนาะ จัดรายการตั้งแต่หลังสองทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นไม่มีอะไร ก็ไม่มีภาระอะไรมากก็ไปทำ จะไปทุกวันอะไรก็ไม่รู้ วันพฤหัสหรือวันอะไรเนี่ยนะคะ ก็ไปจัดแล้วก็พูดคุยแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราได้เข้าไปสู่สื่อหลักคือเสียงสามยอด นั่นจะเป็น เอ เอ็ม นะคะ เป็นสถานี เอ เอ็ม อันนี้ทาง เอฟ เอ็ม นี่เรายังไม่เคย ยังไม่เคยไปนะ เอฟ เอ็ม ยังไม่เคยไปที่เป็นสถานีหลัก มีแต่โทรเข้าไปในรายการเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราอาจจะไม่ได้มีคุณภาพหรือมีคุณสมบัติมากพอที่จะไปดำเนินรายการได้ เพราะหนึ่งคนที่ทำรายการพวกนี้ต้องมีวุฒิการศึกษาสูง มีประสบการณ์สูง มีทางด้าน สื่อสารได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราอะแค่ หุ่นไม่ให้แต่ใจรักอะไรประมาณนี้นะ คุณสมบัติไม่ให้แต่ใจรักนั่นเอง ก็อยากจะได้ทำ ก็เลยมีพักหนึ่งก็เปิดทางซื้อเว็บไซต์ ซื้อเขาเรียกว่าโดเนท เอ่อ มาไว้เป็นของเราเองหน้าเว็บเราเอง แล้วก็ทำรายการผ่าน ผ่าน เอ่อ เขาเรียก มันจะเป็นแบบซื้อ ซื้อชั่วโมงเขาอะนะคะ ในออนไลน์ แล้วก็ออกอากาศไปทางหน้า หน้าเว็บ ใครก็เข้าไปดูในเว็บเรา ทีนี้มันเว็บปีนึงก็พันกว่าบาท เราก็ไม่ได้มีเงินทิ้งเงินขว้างบ่อยนัก ก็เลยปีนึงกว่าจะถึงปีก็เหตุการณ์ชีวิตเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ขึ้นลงขึ้นลง มาช่วงที่มันไม่มีรายได้อะไรก็หยุดไปนะมันก็เลยแบบ ต่อ ตัวเดิมไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้สตังค์มาเพื่อที่จะเออทำดูแล้วก็โฆษณาสินค้าเพื่อนๆลงไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามที่จะทำตรงนั้นต่อไปแล้วก็ เรียนรู้เรื่องการทำ หน้า หน้า เอ่อหน้าเว็บนะแต่งหน้าเว็บเองอะไรเงี้ย ก็มีช่วงหนึ่งก็ได้ทำสนุกสนุกแต่ว่าก็ยังทำยังไม่เก่งยังไม่ทันได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะก็เลย เลิกไปซะก่อน ช่วงนั้นก็พอทำอะไรปุ๊บ มันก็จะมีงานเข้ามา มีงานอื่นให้มาทำได้รายได้ทำงานรับผิดชอบงานไปก็เลย ทิ้งงานตรงนั้นลงไปนะคะ แล้วก็ได้ไปช่วยงานสถานี ออนไลน์วิทยุออนไลน์ของทางคลื่นแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะแท็กซี่เรดิโอนะคุณคุณอะไรนะ เอาลืมชื่อเขาซะแล้ว ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะจัดรายการวิทยุแท็กซี่ เสรภูมิอ่ะคุณหนุ่มเสรภูมิ ไม่ใช่คุณหนุ่มเสรภูมิที่ชวนไปจัดรายการแล้วก็มาช่วยอาจารย์กมลจัดรายการนะคะทางอยู่ออนไลน์เขาก็ทำเป็นตอนนั้นมีมีมีแบบเป็นสตรีมแบบ ใช้ของของที่ Imperial นะคะตอนนั้นผอ.วรุษก็สอนตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มมา เสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำต่ออีกนะคะไม่ทำหน้าที่อื่นอีก ก็เลยแบบ กำลังสนุกเลยตอนนั้นทำได้ เอาเทปที่จัดรายการสมัยก่อนนะเอามา ทำเสียงปรับเสียงใหม่เพราะว่า เวลาเราอัดใน เอ็ม พี สาม สมัยก่อน มันเสียงมันจะ ไม่ไม่เต็มไม่เต็มระบบ ก็เอามา adapt มาซ่อมแซมเสียงมาดูคลื่นเสียงอะไรเงี้ยก็มีโปรแกรม ที่เกี่ยวกับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.วรุษที่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาตรงนี้ด้วยนะคะก็ไม่ลืมท่านถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้ว ท่านเป็นสมองตีบหลังจากในช่างเนาะไม่นานท่านมีงานเยอะแล้วก็ท่านก็เครียดแล้วมีความรับผิดชอบ หลายเรื่องมากก็เลยทำให้ ภาวะของโรคนี้มันค่อนข้างเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะทำร้าย ร่างกายมนุษย์เราความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าคนเรานะคะ มีปัญหาให้คิดอย่างนี้ค่ะคือเรามีปัญหาทุกวันนะ ปัญหาไม่พอกิน ปัญหาไม่พอใช้ ปัญหาไม่รู้จะทำอะไร ให้มันมีกินมีใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ก็เลยบอกว่า เออ ปัญหามันก็คือไอ้ที่มันยังคิดไม่ออกอะนะ ก็รอ รอไป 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 อย่างเงี้ย แต่ แต่ถ้าเพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้าใจอ่ะ เขาก็จะแบบรู้ว่าเวลาเราเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครแล้วนั้น คือหมายความว่าเรา เราจนมุม เราจะต้องแบบ เอ่อ หัวชนฝาหรือหลังชนฝาแล้ว ขอความช่วยเหลือ ก็เขาก็จะเมตตาและทำให้เราได้เดินต่อ เดินที่จะออกมาจากปากหลุมตรงนั้น เพื่อจะไปหาเส้นทางหรือวิธีอื่นต่อไปแก้ปัญหานะคะ เราจะทำคิดอะไรด้วยตัวเองจน จนมันไม่ไหวแล้วจริงๆ มัน มันไม่ได้แล้ว เราต้องอยู่กับความจริงด้วย แต่เราก็จะไม่ ไม่ ไม่หวังเวอร์ หมายความว่าเราอายุมากแล้ว เราจะไปโลภละโมบทำนู่นทำนี่เยอะๆ เหมือนคนอื่นที่เป็นวัยหนุ่มสาวเราก็จะไม่ทำนะคะ เพราะว่าเรื่องกระดูกของเราเนี่ยมันอยู่ข้างในทุกคนไม่ทราบ แต่เราเป็นเจ้าของกระดูกเนี่ยเรารู้ว่าเรานั่งเยอะ เอ่อ อะไรนะ อย่างเมื่อคืนนี้จัดโต๊ะทำงาน จัดโต๊ะทำงานใหม่แค่มุมเล็กๆตรงนี้นะคะ ต้องใส่เสื้อดามหลังไว้เพื่อ เพื่อไม่ให้มัน เอ่อ ตกลงมาที่สะโพก แล้วก็กลางคืนก็จะได้นอนได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไปทำงานนั่งสบายมากเลย เพราะว่าเราใส่เสื้อดามหลังไว้ ก็นั่งทำงานที่มูลนิธิได้ตลอด แล้วก็ที่ใส่ได้ตลอดเพราะว่าเราทำงานในห้องแอร์มันไม่ร้อน แต่พอเราอยู่บ้านมันร้อน เราไม่มีแอร์ เราก็ทำงานเข้านอกออกในเดินเข้าเดินออกเหงื่อก็ออก แล้วก็อากาศมันร้อน เราก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อดามหลัง บางคนบอกทำไมไม่ใส่ก็อากาศมันร้อน แล้วเราใส่แล้วเนี่ย เสื้อดามหลังเรามีตัวเดียวนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าจะซื้อเสื้อดามหลังมาเพิ่มไว้อีกสักตัวหนึ่งไว้เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดมันโดนเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็จะต้องซักล้างมันนะคะ อันนี้เราใส่เนี่ย ถ้าอยู่ที่ถ้าไปข้างนอกเนี่ยเราอยู่ในห้องแอร์เราก็จะใส่ข้างในเสื้อที่โชว์ข้างนอก ใส่ตรงนี้ไว้ข้างใน มีเสื้อทับอีกทีหนึ่ง เราก็จะไม่เสื้อเสื้อเกราะตัวนี้มันก็จะไม่ได้ถึงเนื้อที่มีเหงื่อ มันก็จะมีเสื้อซับในรองอยู่ แต่ว่าพอใช้ที่บ้านเนี่ย สมมติเราใส่ชุดนอนแบบเนี้ย ก็จะกลายเป็นใส่ใส่ข้างนอกเลยนะคะ มันก็จะดูเป็นเสื้อเกราะ แล้วก็ทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยบางทีเราก็กลัวจะไปเลอะไปเถอะเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่าก็อาศัยว่าทำเสร็จแล้วก็มานั่งพักบ้าง มานั่งพักบางคนบอกทำไม โดนว่านะ ทำไมโพสทั้งวัน ไอ้ที่โพสทั้งวันน่ะคือมานั่งพักกระดูกฉันค่ะ แล้วฉันก็แบบว่านั่งพักอย่างเดียวไม่ได้คือก็เลยแบบว่าสมองมันคิดอะไรได้ก็อยากจะ Facebook Live คุยกันหรือ Facebook เขียน เรื่องราวที่เราคิดออกคิดได้ คิด มาแล้วก็ เผยแพร่ไปอะไรประมาณนี้นะนึกเรื่องอะไรได้ก็คุยกันไป เอาละค่ะนี่ก็ได้เวลา สิบเก้านาฬิกา เอ่อ สิบเก้านาทีละ อีกสักนิดนึงให้ครบยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราตัด จบแต่ว่าตอนเนี้ยที่เราไปไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่า มันออกตรงไหนวะ <laughs> มันออกตรงไหนวะไอ้ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อืมเดี๋ยวเราจะลอง ถ้าเกิดว่าเรากดไปแล้วนะแล้วมันหายไปเลยนะ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะแต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราไม่ได้คุยเนื้อหาสาระอะไรที่เป็นหลักๆเดี๋ยวเราจะกดตรงกากบาทนี้ แล้วมันน่าจะไปเลยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองดูตอนนี้เหลืออีก เอ่อ สิบสองวินาทีสิบสองวินาทีกำลังจะหมดลงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจัดรายการได้เราอาจจะแบบ เออลองเอาเพลงที่เราร้องใน วีซิงมา มาแทรกดูสักเพลงก่อนดูอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่ามันจะได้ไหมแล้วก็ แต่เราไม่ได้ค้าขายไงเราไม่ได้ค้าขายนะ อ่ะเดี๋ยวจะต้องไปฝึกใน เครื่องก่อนนะวันนี้ล่ำลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ